สบายดีพี่น้อง มาเมื่อคืนค่ะ ยายข้างบ้านถาม ตกค่ะ ตกเหมือนกัน บรรยากาศที่สุรินท์พี่น้องป้องปายกันมันเขียวอุ่มทุ่มเนาะ ล่าสุดก็น้องน้ำเป็นไข้อีก โอ้ย บ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำมื้อนี้ <coughs> ยัง โอ้ มียาด้วย ยังจ้า มะม่วงสุกบ่นะยาย แม่น้องเมย์ถามว่ามาถึงตอนไหน เอายาให้น้องน้ำกินแล้วก็ ตัวฟืนกับเจ้าเนาะ สวนแม่น้องเมย์ ยาดาตอนนี้เข้าป่าไปแล้ว ยาดาหาเห็ด กล้วย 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 <coughs> ฝนตกคู่มื้อพี่น้องเอ้ย สุรินทร์กันนะเนาะ สังเกตเบิ่ง ตกบ่ตกกะหญ้าจนงามเนาะ เช็ดโตให้ลูกสาว ต้มข้าว ต้มข้าว เอายาให้กิน น้องเท็นหาย น้องเท็นหายเหลือแต่ไอเนาะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อเนาะ แต่ตอนนี้มืดจะมาอีกแล้ว ฟ้าฝนนะ โทรไปลาครูมื้อเช้าน้องน้ำ คุณครูว่าน้องน้ำมาแล้วเด้อ แต่ว่าเป็นไข้ <coughs> งวดที่แล้ว 87 ทะเบียนรถคันขาว พี่น้องจ้า เต็มเต็ม ฮะ <coughs> มาบ้านยายดาก็เงียบเหงา เพราะว่าหมาเราก็ตายพี่น้อง ป่วยเสีย คอกไก่แม่น้องเท็น เป็นอันนี้แหละพี่น้องอะ มะระขี้นกงามงาม บ่กล้าย่างไปดอกเฮือนยายก็ได้ <coughs> เฮาว่าสิเอาอันกอหน่อไม้มาปลูกพี่น้องเอ้ย ฮกอีหลีแล้ว เฮือนยายก็จักเขาเจ้าม้างหรือยัง ยังมั้ง บางคนว่ายายยังอยู่ไหม ยายเสียแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เสียได้หลายเดือนแล้ว เพิ่นเสียชีวิตหลายๆ เดือนแล้วคุณยาย แต่ต้นรางจืดเนี่ยนะ คือมันใบใหญ่กระดอกกระเดี่ยแท้เนี่ย ผักคุณชัยยาก็สวยจังเลย นี่พี่น้องจ้า บ้านคุณยายก็ <coughs> แหละ แต่ข้อยบ่กล้าเดินไปดอกเด้อ <coughs> ยายดาบ่อยู่ เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว กินกับลาบหมู ใช้แต่น้ำฝน ย่าว่าบ่ค่อยได้ปั๊ม ยกเว้นซักผ้าแล้วอะ ประหยัด ประหยัดไฟพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็มาฮอดอันบ้าน 2 ทุ่มพอดีพี่น้องป้องปายจ้าเนาะ งามบ่ ยอดมะระขี้นก <coughs> มันก็ยาบ ดูลูกสาวยังลุง ฮะ เช็ดตัวให้มันลง <coughs> ส่วนน้องเท็นก็เหลือแต่ไอพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไข้เซาแล้ว เพราะว่าไปหาหมออยู่ลาวได้สองเทื่อพุ้น วันเดียวสองรอบหาหมอที่ลาว ฝีมือแม่น้องเท็นยังอยู่ตะไคร้เนี่ย เอามาต้มดูสิลุง ยาดีไอ
ใครแต่ใคร
บ่ พี่น้องเม้นมาบอกเฮาเด้อว่าตะไคร้นี่มันต้มได้ไหม ที่ว่าดีโควิดโคหยังหั้นเด้ หรือว่าเอาตะไคร้หอมอย่างเดียวบ่ สิไปหาใส่ตะไคร้หอมมา
ที่ไหนปลูกวัดอะไรวะหลังสระต้นสระรุ่นหลังสระที่ไหน
หึ
พอสีม่วงวันนั้นเห็นที่ไหนไม่รู้ว่าที่เราเห็นที่ไหน
นั่นแหละ หรือว่าใส่ได้แต่ตะไคร้สีม่วงบ่ หรือจั่งใด
นั่นแหละใช้สีม่วงนะใช้หอม อยู่บ้านใคร
จำไม่ได้อะ หิวข้าวอยู่เลยลุง คุณลุง สวัสดีคุณลุง นั่งเจ้า อันนี้มอบให้พ่อน้องเท็นเด้อพี่น้อง เพราะว่าลูกสาวเพิ่น
มีเงิน
มันจะได้ไง หิวข้าวบ่ลุง
แล้วเราตำทูไปดูมันจะมาตำทู
หิวข้าวพี่น้อง ป๊าด ต้นมะพร้าวยายดาคือมันดกแท้นะ มะพร้าวน้ำหอมนั่นนี่นะ นะ สัมภาษณ์ลูกชายหน่อย
เยอะนะ
ฮะ ไหนลูก ไหนแม่จับดูสิ เออ ลูกชายนะเซาแล้ว เหลือแต่ไอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปกินน้ำเย็นนะลูกเด้อ ได้ยินไหมเนี่ย
ลูกเอ็นใหญ่ขนาดไหนแล้วมั้ง ถังเขียวอ่ะ ตอนก่อนไปว่า
อัน
ใหญ่แล้วนะ
น้องเมย์กับเขากะเช้าเลิก 4 โมงแลงเดี๋ยวนี้นะ โรงงานเย็บผ้าน่ะ เอานั่นไปแปะหัวให้ลูกนะลุง
ผ้าเช็ดตัวไปไหนหมด ผ้าน้อย
ไม่ เอาอะไรนะ แปะหัวน่ะ
ฟีเวอร์น่ะ
เออ
ที่บ้านนะ ใช้มีทีวีเปล่า
ในกระเป๋าค่ะ เมื่อวานไม่ใช่เหรอ คือว่าฝนตกดีละหญ้าจนเขียวเนาะลุงเนาะ
ก็เลี้ยงหญ้าเรื่อยๆ แล้ว ตกไม่แรง แรงไม่นาน
เข้าไปชุบเช็ดตัวตลอดนะปะ
เช็ดแล้ว เช็ด
จ้า มีอยู่ค่ะ แม่น้องเมย์ถามว่าที่นู่นมีมะม่วงไหม เราอะ เราได้ยินเสียงเอาไอ เราจำได้เลย มาตั้งแต่วันไหนเราอะ พี่น้องป้องปายเนาะ มื้อนี้บรรยากาศสุรินท์เนาะ หญ้าก็สิเขียวกว่าอยู่ลาวหลายเติบเนาะ พี่น้องจ้า มาฮอดนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะ พ่อน้องเท็นก็พักผ่อน มื้อสองมื้อก็ไปเฮ็ดงานแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า พี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดี